คุณคงรู้จัก สามร้อย ขุนศึกพันสถานโลก แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึงเรื่องราวของ สามร้อย วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปพบกับ สิบ อันดับเรื่องราวของ สามร้อย ขุนศึกพันสถานโลกกันครับ อันดับที่ สิบ สามร้อย ขุนศึกพันสถานโลก เป็นภาพยนตร์ประวัติศาสตร์แนวสงคราม แฟนตาซี อีโรติก กำกับโดย โนเมโร เขียนบทโดย แซ็ก สไนเดอร์ นำแสดงโดย ซัลลิแวน สเตเพอร์ตัน เจอราร์ด บัตเลอร์ อีวาน กรีน ลีน่า ฮิดดี และฮัสเมทิสัน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสู้รบที่เพอร์มอพิลีของพระราชาเลโอไนดัส ที่นำชาวสปาร์ตัน สามร้อย คนไปต่อสู้กับกองทัพของเปอร์เซียนับล้านคน ที่นำทัพโดยพระเจ้าเซอร์ซิส โดยกษัตริย์เซอร์ซิส ส่งทูตมาเจรจาให้เลโอไนดัส ยอมสวามิภักดิ์และเป็นเมืองขึ้นของเปอร์เซีย แต่เลโอไนดัสไม่ยอม เลโอไนดัสจึงรวบรวมกองทัพที่เก่งกาจรวมได้ สามร้อย นาย ร่วมกับชาวอาร์เคเดียน เพื่อร่วมต่อต้านกองทัพของเปอร์เซียที่นำโดยกษัตริย์เซอร์ซิส อันดับที่ เก้า ศึกครั้งนี้ถูกเรียกว่ายุทธการที่เพอร์มอพีรี โดยเกิดขึ้นก่อนคริสตกาล สี่ร้อยแปดสิบ ปี โดยมีพันธมิตรได้แก่รัฐต่างๆในกรีกและอาร์เคเดียน โดยการวางกลศึกแบบตั้งรับของกลุ่มนักรบสปาร์ตันที่ช่องเขาเทอร์มอพีลีในประเทศกรีกตอนกลาง เพื่อขัดขวางกองทัพขนาดใหญ่ของจักรวรรดิเปอร์เซีย โดยยุทธวิธีนี้สามารถต้านกองทัพเปอร์เซียได้เป็นเวลา สาม วัน และชาวสปาร์ตันรบจนตัวตาย จนกลายเป็นการสู้รบที่โด่งดังที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ และทำให้กองทัพเปอร์เซียต้องสูญเสียกำลังพลไปเป็นจำนวนมากในการรบในครั้งนี้ อันดับที่ แปด เมืองสปาร์ตัน เมืองสปาร์ตันเป็นหนึ่งในนครรัฐที่สำคัญซึ่งปกครองโดยราชวงศ์อาเกีย ซึ่งเชื่อว่าสืบเชื้อสายมาจากเฮอร์คิวลิส และเต็มไปด้วยนักรบที่แข็งแกร่ง ราชวงศ์นี้เป็นถิ่นกำเนิดของพระเจ้าลีโอไนดัสที่หนึ่ง โดยคาดกันว่าพระเจ้าลีโอไนดัสที่หนึ่งเกิดเมื่อ ห้าร้อยสามสิบ ปีก่อนคริสตกาล โดยเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าอนาซานดิเรสที่สองแห่งสปาร์ตัน โดยพระองค์ถูกเลี้ยงและให้ฝึกเป็นนักรบ พระเจ้าเลโอไนดัสที่หนึ่งได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระเชษฐาและครองสปาร์ตันตั้งแต่ราว สี่ร้อยเก้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล ต่อเนื่องมาเป็นเวลากว่า สิบ ปี โดยในช่วงเวลานี้กษัตริย์จากดินแดนอื่นได้เข้ามาควบคุมนครรัฐต่างๆของกรีก จนเกิดเป็นสงครามระหว่างสองอาณาจักร อันดับที่ เจ็ด กษัตริย์เซอร์ซิสที่หนึ่ง กษัตริย์เซอร์ซิสที่หนึ่งหรือเซอร์ซิสมหาราชเป็นพระราชโอรสในดาไรอุสมหาราช พระองค์ขึ้นครองราชย์เมื่อเดือนตุลาคม สี่ร้อยแปดสิบหก ปีก่อนคริสตกาล เซอร์ซิสในภาพยนตร์อาจจะดูเป็นผู้ร้ายและเป็นนักล่าอาณานิคม แต่ในประวัติศาสตร์ของเปอร์เซียนั้น เขาคือราชาแห่งราชา นักปกครองที่เก่งกาจและนำความรุ่งเรืองสู่จักรวรรดิเปอร์เซียเป็นอย่างมาก โดยเซอร์ซิสนั้นมีความหมายว่าผู้ปกครองเหนือวีรชน อันดับที่ หก เทพที่ไม่ใช่เทพ ในภาพยนตร์เรื่อง สามร้อย ทั้งสองภาคนั้น เซอร์ซิสไม่เคยได้รับการฝึกฝนการรบแต่อย่างใด เพียงแต่เขาลงไปชุบตัวในบ่อทองคำเพื่อให้กลายเป็นเทพ สมมุติเทพ ซึ่งเขาเองก็ถูกควบคุมโดยพวกอำมาตย์ผู้บ้าสงคราม โดยมีผู้นำคืออาร์ทิมิเซีย ซึ่งเซอร์ซิสไม่เคยสู้รบเลย นั่นหมายความว่าเรายังไม่เคยเห็นฝีมือของเซอร์ซิสจริงๆ ทั้งการวางแผน การสงคราม และความสามารถ แต่คนทั่วอาณาจักรนั้นกลับกลัวเซอร์ซิส อันดับที่ ห้า เอฟิอันติส ผู้ทรยศ เอฟิอัลติส ได้บอกความลับแก่เซอร์ซิส คือเส้นทางแห่งอโนเพีย ซึ่งทอดไปตามสันเขาและอ้อมไปทางด้านหลัง ที่ตั้งมั่นของฝ่ายกรีกทางตะวันออกของเขาเทอร์มอพิรี เพื่อแลกกับรางวัลก้อนงาม เขาสัญญาว่าจะนำทางนักรบเปอร์เซียไปตามทางดังกล่าวด้วยตนเอง จากนั้นเซอร์ซิสทรงมอบหมายให้ไฮดานิสและเหล่าอมนุษย์ทำการจู่โจมฐานของเลโอไนดัสในครั้งนี้ โดยกลศึกครั้งนี้ต้องเดินเท้าไปตามทางตลอดคืน อันดับที่ สี่ เรื่องจริงตามประวัติศาสตร์ พระเจ้าเลโอไนดัสป้องกันช่องแคบเขาเทอร์มอพิลีด้วยทหาร หกพัน คน ไม่ใช่ สามร้อย เพียงแต่มีทหารอาชีพในกองทัพ สามร้อย คน ที่เหลือคือชาวบ้านที่ถูกเกณฑ์มาทำสงคราม และเจ้าหลังค่อมในประวัติศาสตร์ มีชื่อว่าเอฟีอันติส ซึ่งเป็นชาวกรีกไม่ใช่สปาร์ตัน เป็นผู้บอกทางกับเซอร์ซิสว่ามีทางเข้าอีกทาง และทางนั้นมีทหารป้องกันเพียงไม่กี่คน เมื่อด่านแตก เลโอไนดัสได้สั่งถอนทัพ แต่ทหารทั้ง สามร้อย ไม่ยอมถอยทัพ แต่กลับสู้เพื่อประวิงเวลาให้นานที่สุด และสุดท้ายก็ถูกบีบให้ถอยร่นไปในส่วนที่แคบที่สุด และถูกฆ่าตายทั้งหมดนั่นเอง โดยสปาร์ตันเสียทหารไป สามร้อย รวมถึงทหารของพันธมิตรอีกนิดหน่อย แต่ในฝั่งของเปอร์เซียนั้นเสียทหารไปร่วมหมื่นนายจากศึกครั้งนี้ อันดับที่ สาม สปาร์ตัน สปาร์ตันเป็นนครรัฐอิสระและสังคมของกลุ่มนักรบในสมัยกรีกโบราณ สามารถพิชิตกรุงเอเธนในสงครามเพโลพอนนีเซียได้ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ สี่ร้อยสี่ ถึง สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาล วัฒนธรรมของนักรบสปาร์ตันก็คือการภักดีต่อรัฐและกองทัพ โดยเด็กชายชาวสปาร์ตันที่มีอายุครบ เจ็ด ขวบ จะได้รับการศึกษาที่รัฐบาลเป็นผู้จัด รวมทั้งจะได้รับการฝึกทหาร โดยโปรแกรมการฝึกนี้เรียกว่าอาโกเก ประชาชนในรัฐสปาร์ตันนั้นจะประกอบด้วยกลุ่มคนสามกลุ่มคือ หนึ่ง ชาวสปาร์ตัน หรือพลเมืองสปาร์ตัน สอง เฮร็อก หรือทาส สาม เปริโอชิ คือช่างฝีมือและพ่อค้า โดยชายชาวสปาร์ตันที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์จะได้เข้าในระบบศึกษาที่เรียกว่าอโกเก ส่วนเฮร็อกคือชาวกรีกที่มาจากลาโคเนียและเมซิเนียที่ถูกชาวสปาร์ตันจับมาเป็นเชลยและบังคับให้เป็นทาส เฮร็อกจะเป็นแรงงานที่ทำงานต่างๆในชีวิตประจำวันให้คอยสนับสนุนด้านต่างๆเช่นชาวไร่คนรับใช้หรือพยาบาล อันดับที่สอง จักรวรรดิเปอร์เซียรุ่งเรืองถึงขีดสุดในสมัยของดาริอุสที่หนึ่งซึ่งเปอร์เซียสามารถบุกพิชิตอาณาจักรต่างๆได้และขยายอำนาจของจักรวรรดิอย่างกว้างใหญ่ไพศาลโดยศึกครั้งสำคัญในสมัยของดาริอุสคือการเปิดศึกกับบรรดานครรัฐของกรีกสงครามระหว่างเปอร์เซียกับกรีกนี้กินเวลายืดเยื้อนานกว่าร้อยปีโดยเฉพาะในสมัยของพระเจ้าเซอร์ซิสที่หนึ่งที่เปอร์เซียได้เปิดศึกกับนครสปาร์ตันจนเกิดเป็นยุทธการเพอร์มอพิลีที่เลโอไนดัสผู้นำของชาวสปาร์ตันได้จบชีวิตลงในสมรภูมินี้ อันดับที่หนึ่ง ภาพยนตร์เรื่อง สามร้อย ขุนศึกพันสถานโลกในปี สองพันเจ็ด ของผู้กำกับแซ็ค สไนเดอร์ทำรายได้ทั่วโลกไปมากกว่า สี่ร้อยหกสิบห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐด้วยทุนสร้างภาพยนตร์เพียง หกสิบห้า ล้านเหรียญและส่งผลให้เจอราร์ด บัตเลอร์เป็น action star ที่มีชื่อเสียงระดับโลก ส่วนภาพยนตร์เรื่อง สามร้อย Rise of an Empire คว้ารางวัลที่หนึ่งหนังทำเงินประจำเดือนมีนาในปี สองพันสิบสี่ ด้วยรายได้ สี่สิบห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐและกวาดรายได้ถล่มบ็อกซ์ออฟฟิศไปทั่วโลกมากกว่า สามร้อยสามสิบเจ็ดจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ด้วยทุนสร้างเพียง หนึ่งร้อยสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับสิบอันดับ
เรื่องราวของ สามร้อย ขุนศึกพันสถานโลก
ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีกและเป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ Tong Lao Channel ขอการสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกคนนะครับถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปความรู้ฟังสนุกของช่อง Tong Lao Channel อย่าลืมมาสนับสนุนพวกเราแบบรายเดือนกันด้วยนะครับทางช่องทาง YouTube Membership เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นเองครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อๆไปถ้าอยากสนับสนุนพวกเราก็สมัครเลยครับ